Random Thoughts for my diary ข้อคิดของตัวเองที่จะจดไว้ในไดอารี่มานะครับโปรเจกต์ที่ใช่ใจต้องสั่นบางโปรเจกต์เนี่ยที่มันฟังแล้วแบบ ขนลุกเลยอะแบบตื่นเต้นตื่นเต้นแบบเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งนะฮะว่าโปรเจกต์เนี้ยมักจะเจ๋งการมีคนที่ไว้ใจได้บางทีสำคัญกว่าความเก่งบางคนเก่งแต่ไว้ใจไม่ได้เวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะฮะอย่าตีความมันให้เวอร์เกินไปเราบางทีเราชอบเรื่องมันนิดเดียวอะเราไปทำซับ กลายเป็นว่าวันวันหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของสมองคุณไปคิดเรื่องนี้อย่างนี้ไม่ดีคุณลองไม่เข้าประชุมงานดูแล้วถ้าหากว่าโลกไม่แตก <laughs> ไม่ต้องเข้านะครับ ความพยายามเป็นต้นเหตุหรือเป็นบ่อเกิดของความสำเร็จก็จริงแต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป
ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ
Mission To The Moon podcast.
Brought to you by Shutterstock สร้างสรรค์อย่างมั่นใจขับเคลื่อนด้วยพลัง เอ ไอ ตามจินตนาการเปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number ยี่สิบสี่ ผู้ให้บริการ Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ถึงเวลาของเจ้าของธุรกิจและผู้นำองค์กรยุคใหม่ที่อยากสร้างความเติบโตและมั่นคงให้ชนะทุกสนามธุรกิจห้ามพลาดกับหลักสูตรออนไซต์เนื้อหาเข้มข้นทุกวันเสาร์ตลอด เจ็ด สัปดาห์อัดความรู้ครบเครื่องเรื่องการบริหารมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนและสร้างเครือข่ายกับเพื่อนร่วมเส้นทางธุรกิจและวิทยากรเชี่ยวชาญแนวหน้าของวงการอีกมากมายนะครับใน Ultimate Business Bootcamp for Entrepreneurs and Executives อ่านรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Mission Academy หรือ ไลน์ Official at Mission to the Moon แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้เอาข้อคิดของตัวเองที่จะจดไว้ในไดอารี่มานะครับ Random Thoughts for my diary นะฮะ มีอะไรบ้างอ่ะอันแรกนะครับ โปรเจกต์ที่ใช่ฟังแล้วใจต้องสั่นนี่ขอยืมคำศัพท์ของพี่โจธนามาเลยนะฮะคือ บางโปรเจกต์เนี่ยที่มันฟังแล้วแบบ ขนลุกเลยอะแบบตื่นเต้นตื่นเต้นแบบกลัวๆด้วยนะแบบเฮ้ยมันจะสำเร็จไหมเนี่ยนะอันเนี้ย เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งนะฮะว่าโปรเจกต์เนี้ยมักจะเจ๋งในประสบการณ์ของผมเนี่ยบางปีไม่มีเลยนะโปรเจกต์แบบเนี้ยนะฮะบางหลายปีเลยนะฮะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์ที่ใช่ใจต้องสั่น นะครับเรื่องที่สองนะฮะอันนี้เป็นคำพูดที่ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วแล้วก็ผมก็ยังคงจดไว้ในไดอารี่และต้องขอบคุณพี่ท่านนั้นที่กรุณาให้ปัญญานี้มากับผมจริงๆผมอาจจะยังทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ผมก็พยายามทำอยู่นะครับเรื่องของเรื่องมันมันมันเกิดขึ้นคือเขามานั่งฟังเขาเป็นคล้ายๆกับตอนนั้นไม่ที่ปรึกษากันนะแล้วเขาก็มานั่งฟังผมประชุมแล้วเขาพูดผมว่าครับ ความสำเร็จของบริษัทเนี้ยตอนนั้นคือศรีจันทร์เนี่ยนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของ you สักเท่าไหร่หรอกมันขึ้นอยู่กับความสามารถไม่ใช่ความสามารถในนี้ไม่ถึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเก่งของ you สักเท่าไหร่หรอกมันขึ้นอยู่กับความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของแท็บมากกว่าซะอีกแล้วผมแถมไปนิดนึงการเลือกใช้คำพูดด้วยบางทีอารมณ์เรานิ่งนะครับแต่ว่าเราใช้คำพูดผิดบริบทก็ซวยได้เหมือนกันต้องใช้คำนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น อีกบทเรียนหนึ่งที่ผมได้มาซึ่งต้องกราบขอบพระคุณพี่ท่านนั้นมากจริงๆมันเป็นปัญญาจริงๆประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ยผมทำไม่ได้ทุกครั้งหรอกนะลูกน้องผมทุกคนก็จะรู้ว่าผมก็เป็นคนปีดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพยายามนึกถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลานะครับและต้องกราบขออภัยใครก็ตามที่ผมล่วงเกินไป ด้วยคำพูดด้วยนะฮะ จริงๆต้องบอกว่าเราต้องบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยนะฮะมันมันต้องบางบางทีมันต้องปล่อยให้ในการทำงานอ่ะมันต้องปล่อยให้มีความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้างนะครับความสามัคคีสูงสุดขององค์กรเนี่ยมันมักจะมาตอนที่เรามีอะไรร่วมกันเช่นมีโปรเจกต์ใหญ่ร่วมกันไอ้โปรเจกต์ใจสั่นแบบนี้นะฮะมามีร่วมกันเนี่ยมันจะมีความสามัคคีหรือมี common enemy มนุษย์เป็นอย่างนี้ อีกอันหนึ่งผมพบว่าเฮ้ย กระบวนการการฝึกหายใจซึ่งตอนนี้มีเยอะมากนะฮะผมเพิ่งไปเรียน breath work แบบคอร์สใหญ่มา แต่ถ้าคุณไม่อยากไปอย่างนั้นคุณจะ box breathing คุณจะอะไรพวกนี้เนี่ยช่วยในการลดสิ่งที่ผมเรียกว่า day to day stress เป็นอย่างดีหมายถึงว่าความเครียดระหว่างวันที่แบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กระหว่างวันเนี่ยไอการหายใจแบบ box breathing นะเอาเอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะซึ่งผมก็เล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วแต่ก็จะเล่าอีกก็คือหายใจเข้าสี่วิหยุดสี่วิออกออกสี่วิหยุดสี่วิวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับทำได้สักสิบรอบเนี่ยคุณจะใจเย็นขึ้นถ้าอยากจะทำให้มันเป็นกิจลักษณะทำสักห้านาทีนะครับมันมีแอปในมือถือเต็มเลยลองไป search ดูได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาแบบจริงจังไปเลยนะฮะหมายถึงว่าอยากจะรู้สึกอยากจะคลายเครียดแบบจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าไปปฏิบัติธรรมดีสุดนะครับช่วงนี้ผมอินกับพวก ice bath breath work sound bath อะไรพวกนี้นะฮะก็พบว่าเอ้ยจริงๆกิจกรรมพวกนี้ถ้าเคยใครไม่เคยทำเลยนะ ก็ดี นะฮะก็ดีเหมือนกันนะครับ ข้อต่อมาคือการมีคนที่ไว้ใจได้ที่อยู่กับคุณของทีมคุณเนี่ยบางทีสำคัญกว่าความเก่ง บางคนเก่งแต่ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจได้สบายใจที่สุด ไว้ใจได้เช่นเขาจะไม่ใช้เงินซีซัวอะไรแบบเนี้ยเนี่ยบางคนทำงานใช้เงิน เงินบริษัทไงไม่ใช่เงินตัวเองก็เลยใช้แบบซีซัวเขาไม่ได้ดูไม่ได้อะไร ไม่ดีเลยนะฮะ ต่อมาหาคนที่อยู่รอบตัวคุณคนที่คนคุณควรมีรอบตัวคุณเลยเนี่ยนะครับหนึ่งเพื่อนที่ดี เพื่อนที่ดีเนี่ยเป็นได้หลายอย่างคนไว้ใจได้ก็ก็เป็นเพื่อนที่ดีได้อันหนึ่งนะครับหรือว่าเพื่อนที่ดีคือคนที่สามารถรับฟังคุณโดยไม่ตัดสิน สอง mentor mentor เนี่ยโดยนิยามของมันเนี่ยคือเขาควรจะต้องมีอะไรบางอย่างไม่จำเป็นต้องอายุมากกว่าในหลายบริบทคนที่อายุน้อยกว่าผมเช่นต้องกวีวุฒิต้องกวีวุฒินี่เด็กกว่าผมตั้ง ห้าหกปีเนี่ยต้องกวีวุฒินี่ผมนับเป็น นับถือเป็น mentor หนึ่งคน นะฮะไม่จำเป็นต้องอายุเยอะกว่า แต่ว่าเขาจะมีบางมุมที่ผมไปคุยแล้วเฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากต้องพี่แม่งแบบ enlighten ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย นะฮะ mentor นะครับอันนี้ต้องมีนะฮะ จะมีหลายคนก็จะยิ่งดีนะฮะอีกคนกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ให้ feedback คุณอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนคุณก็ได้ หลายครั้งเพื่อนคุณนี่แหละไม่กล้าให้ feedback คุณไปตรงไปตรงมามันเกรงใจกัน คนที่กล้าให้ feedback ตรงไปตรงมา เช่น หัวหน้าคุณบางทีอาจจะเป็นลูกน้องคุณเพื่อนร่วมงานอะไรก็ได้นะครับคนที่สี่คือที่ปรึกษาที่ปรึกษาต่างจาก mentor ยังไง mentor เนี่ยมันจะเป็นเชิงปรัชญาเชิงปัญญา เชิงวิธีคิด ที่ปรึกษาเนี่ยในนิยามของผมเนี่ยที่ปรึกษาเนี่ยมันจะเป็นเชิงที่เอามาใช้ได้เลย เช่น ที่ปรึกษาเรื่องการเงินนะฮะคือคุณปรึกษาคนเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องการลงทุนแล้วคิดไม่ออก เอาไงดีอ่าไปปรึกษาคนนี้เขาจะตอบเรื่องการเงินคุณได้ว่าเรื่องการเงินอ่าเรื่องนี้ควรจะต้องจัดการยังไงนะครับและอันที่ห้าแหมไม่อยากบอกเลยเนี่ยเพราะฟังดูอาจจะฟังดูแย่ได้แต่ขอให้ตีความไปในทางที่ดีครับผมเรียกว่า spy คุณ จำเป็นต้องมีสายสืบอะนะ เพื่อที่จะไปหาข้อมูลมาให้คุณ นะครับในบางเรื่องที่คุณไม่สามารถหาข้อมูลเองได้ เพราะคุณไม่สามารถที่จะออกหน้าเองได้ ในหลายสถานการณ์มันจำเป็นต้องมีจริงๆไอ้ spy เนี่ยนะฮะเพื่อให้คุณเห็นอะไรลึกมากขึ้นนะครับ แต่ก็ใช้อย่างระมัดระวังแล้วกันนะ เพราะว่าบางคนเขาก็ค่อนข้างจะ sensitive นะครับ ข้อต่อมา don't blow things out of proportion เวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะฮะเอาแค่ ดูว่าความใหญ่ของมันเนี่ย เหมาะสมกับความเป็นจริงของมันหมายถึงว่าอย่าตีความมันให้เวอร์เกินไป เราบางทีเราชอบ เรื่องมันนิดเดียวอะเราไปทำซับ สมมติเรื่องมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของชีวิตคุณ คุณไป blow things out of proportion คือไปทำให้มันใหญ่มากกลายเป็นว่าวันวันหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของสมองคุณไปคิดเรื่องนี้ อย่างนี้ไม่ดี เวลาเลือกคนหรือว่าคุยกับคนทำงานด้วยกันเนี่ย ให้รู้ว่าเขามีข้อดีข้อเสีย ทุกคนมีข้อดีข้อเสียหมดนะครับ เหมือนกลับไปที่ข้อเมื่อกี้ อย่า blow things out of proportion เพียงเพราะว่าเรารู้สึกว่าข้อเสียนั้นเราไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีผลร้ายอะไรมากมาย บางคนเนี่ย ให้น้ำหนักกับข้อเสียของคนบางคนเยอะเพียงเพราะเราไม่ชอบข้อเสียประเภทนี้ นะครับ โดยเฉพาะในที่ทำงานซึ่ง เราอาจจะไม่สามารถเลือกทุกอย่างได้เนี่ยนะฮะให้น้ำหนักมันอย่างตามความเป็นจริงแล้วกันอ่ะข้อดีข้อเสียต้องใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ข้อต่อมาอันนี้ต้องกวีวุฒิก็สอนผมมาเหมือนกันบอกว่า ถ้าอะไรมันไม่ work เลยนะพี่ให้นึกถึงคำว่า empathy เข้าไปพูดง่ายๆก็คือ ถ้าทุกอย่างมันดูปั่นป่วนไปหมด งานเงินปั่นป่วนหมด empathy อ่ะคือมีมีความเข้าอกเข้าใจคนนะไม่ว่าจะ empathy ลูกค้า empathy เพื่อนร่วมงาน empathy เข้าไว้ ข้อต่อมาคือการประชุมให้ work ชีวิตคุณจะดีมาก ชีวิตของมนุษย์เราจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับความสามารถในการจัดการประชุมที่ดีนะครับ เราเคยพูดเรื่อง hygiene ของการประชุมการประชุมที่ดีไปแล้วเนี่ยพูดเยอะละแต่ผมจะเสริมนิดนึงว่า คุณลองไม่เข้าประชุมงานดู แล้วถ้าหากว่าโลกไม่แตก หรือไม่ได้มีอะไรล่มสลายเนี่ยนะฮะ <laughs> ไม่ต้องเข้านะครับ ไม่ต้องเข้านะเออบางอันไม่ต้องเข้าจริงๆนะแล้วผมก็เคยมาละแล้วก็ลองแล้วเออไม่เข้าเฮ้ยเขาก็ทำงานกันได้ดีนี่หว่านะแล้วเราเข้าไปทำไมเสียเวลาเสียเวลาเขาเสียเวลาเราบางทีเขาต้องมาให้ทำเตรียมข้อมูลให้เราซึ่งเขาไม่ได้จำเป็นต้องใช้ด้วยซ้ำข้อต่อมาคือความกลัวเรื่องของเทคโนโลยีเป็นสิ่งปกติในช่วงนี้เพราะมันเปลี่ยนเร็วนะครับความกลัวเรื่องเทคโนโลยีมีทั้งระดับปัจเจกระดับองค์กรและระดับประเทศ บางทีเนี่ยเราจะสามารถช่วยจัดการความกลัวในเชิงเทคโนโลยีได้โดยที่เรามานั่งคิดจริงๆว่าเราจำเป็นจะต้องใช้มันหมดจริงหรือเปล่าเพราะถ้าคุณมาดู เอ ไอ มันออกใหม่ทุกวันอย่างอย่างผมพูดระดับประเทศแล้วกันนะประเทศเราจริงๆแล้วเนี่ยเรา คงจะไม่มีบริษัททำ เอ ไอ อะไรใหญ่แบบ OpenAI อะไรอย่างนี้หรอกแต่ทำไมเราถึงไม่เอาเทคโนโลยีนั้นเพื่อมาพัฒนาการเกษตรซึ่งแน่นอนอนาคตเนี่ยเรื่องอาหารจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากข้อต่อมานะครับไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณทำจะมีประโยชน์ในแบบที่คุณตั้งใจไว้บางทีมันมีประโยชน์ในรูปแบบอื่นบางทีคุณทำไปเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ประโยชน์ในแบบที่คุณตั้งใจไว้แต่มันจะได้ประโยชน์ในรูปแบบอื่นกลับมาเช่นการช่วยเหลือผู้คนคือพูดง่ายๆคืออย่าไปหวังประโยชน์เดี๋ยวนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันมามันมาเองอะทำทำดีๆไว้เถอะนะครับวันก่อนผมไปคุยกับคุณแฮร์รี่คุณแฮร์รี่ของของ London Speaker Bureau ซึ่งเป็นคนที่จัดจัด speaker ให้กับงานใหญ่ๆทั่วโลกแล้วก็เผอิญผมมีโอกาสโชคดีนะฮะได้ไปอยู่ในทำเนียบของเขาด้วยซึ่งซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าภูมิใจมากเพราะว่า speaker ท่านอื่นนี่คือโคตรโหดนะฮะมีอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติอดีตผู้ว่าการ ดับเบิลยู ที โอ อดีตนายกรัฐมนตรีอะไรเงี้ยนะฮะนั่นแหละผมคุยกับแฮร์รี่แล้วแล้วคุณแฮร์รี่เขาบอกว่าเขาเคยเชิญริชาร์ดแบรนสันมาครั้งหนึ่งแล้วก็ก่อนริชาร์ดจะขึ้นเวทีมีเวลาแป๊บหนึ่งประมาณสักหนึ่งถึงสองนาทีนะเขาถามริชาร์ดแบรนสันบอกว่าเขากำลังเนี่ยเริ่มทำธุรกิจไอ้ไอ้ไอ้ London Bureau Speaker อะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็ ทำยังไงมันถึงจะ success นะฮะริชาร์ดแบรนสันบอกว่า do good and money will come โคตรคมนะ ชอบ ข้อต่อไปฮะอย่าปล่อยให้คนที่เราไม่ไว้ใจลงสนามนะครับเรา train คนลงไปในสนามคือคนที่ลงไปในทำงานให้กับเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องไว้ใจเขาถ้าเราไม่ไว้ใจเขาอย่าส่งลงไปเพราะว่าเราส่งลงไปในที่สุดมันจะเจ๊งกันหมดทุกคนข้อต่อมาอย่าเห็นใครเป็นของตายโดยเฉพาะคนที่ทำงานคือเราเห็นเขาโอ้ทำงานมานานก็ไม่ไปไหนหรอกอย่านะครับจงปฏิบัติกับเขา แบบที่เขาสมควรได้รับการปฏิบัติข้อสุดท้ายคือความพยายามกับความสำเร็จเป็นคนละเรื่องกันบางทีต้องเข้าใจว่าเหนื่อยแทบตายไม่สำเร็จก็มีนะฮะบางทีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นคือธรรมชาติของมนุษย์ดังนั้น เวลาเราไปบอกว่าโหผมพยายามมากเลยนะทำไมผมถึงไม่มันไม่สำเร็จคือคือความสำเร็จความพยายามมันแยกกันความพยายามเป็นต้นเหตุหรือเป็นบ่อเกิดของความสำเร็จก็จริงแต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นคนละประเด็นกัน ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสำหรับใครก็ตามที่ติดตามทาง YouTube นะฮะวันนี้เรามีศรีจันทร์ Sunlution คู่นี้ไปเลยนะฮะเป็นสูตร Acne กับสูตร Whitening นะครับ มาคอมเมนต์กันหน่อยว่าคุณมีช่วงนี้คุณมีอะไรที่แบบเป็น random thoughts แบบที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ที่คุณรู้สึกว่าอยากจะแชร์กับเพื่อน เพื่อนๆในคอมเมนต์เนี่ยนะฮะเรามียี่สิบรางวัลนะครับรางวัลหนึ่ง สองร้อยยี่สิบรางวัลเดี๋ยวสมมูลจะเลือกแล้วประกาศใน YouTube Community สัปดาห์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ แล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องอยากจะมาขอความช่วยเหลือครับ คือใครที่ฟัง Mission to the Moon บ่อยๆนะครับ แต่ยังไม่ได้กด subscribe ซึ่งจริงๆเรามีเยอะมากเลยนะฮะ เราดูสแตทหลังบ้านเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ หลายท่านที่ฟังให้เกียรติกับเรามากนะครับ แต่ว่าเราขอแรงอีกนิดนึงนะครับ เพียงกดปุ่ม subscribe ให้เรานะครับ เราจะพยายามพา Mission to the Moon เนี่ยไปให้ถึง หนึ่ง ล้าน subscriber ให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อยากชวนทุกคนมาสมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership กันนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาก ๆ เลยนะครับ มีสิทธิพิเศษมากมาย เฉพาะสมาชิกเท่านั้น กดสมัครและอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับ มาสมัครกันเยอะ ๆ นะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.